สวัสดีครับ วันนี้จะมาสุ่มหาการ์ดเงา A หรือว่า A บวกอาทิน่าก็ได้นะครับ มีอยู่ 50 เม็ดครับ 50 เม็ดสุดท้าย จะได้เปล่าไม่รู้นะ ก็เอาการ์ด C หนูยิ้มแล้วกันนะครับ ผมว่าไม่เกี่ยวนะ ก็ลองดู 50 เม็ด จะได้เปล่าก็ไม่รู้ 1,000 เม็ดจะไม่ได้เลย เอาครับ สุ่มเลย อย่ามัวช้า เอา สุดยอดครับ สุดยอดครับ อาทิน่า โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ย สุดยอดครับ เอามาทำไม เอามาทำไม ไม่ได้นะครับ จบครับ เจ๊งครับ ครับ ขอบคุณครับ